สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันผมขอคนละ1ไลค์และกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กดแล้วขอบคุณทุกคนมากและไปดูคลิปกัน let's go
เซนครับ Official
โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ในเกมของ Minecraft นะครับวันนี้เราก็จะมาทดลองสิ่งที่ไม่คิดว่าจะทำได้ใน Minecraft นี่นะครับผมนะฮะวันนี้เราจะมาทดลองกันดีกว่านะครับก่อนจะไปดูการทดลองแรกนะฮะขอคลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับโอเคเราไปดูสิ่งทดลองแรกกันดีกว่า let's go มาครับทุกคนการทดลองที่1นะฮะเราจะทำให้รถไฟเนี่ยสามารถลอยบนอากาศได้ทุกคนโดยไม่ต้องวิ่งบนรางใช่ไหมทุกคนทุกคนจะงงว่าคือยังไงโอเคเรามาทำกันดีกว่าอย่างแรกเลยนะฮะเราเตรียมบล็อกอะไรก็ได้นะครับไม่จะเป็นบล็อกไม้หรืออะไรก็ได้แล้วก็รางรถไฟแล้วก็เป็นริเวอร์นะครับแล้วก็เป็นรางรถไฟนะฮะอย่างแรกเลยผมลองทำประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับให้รถไฟมันลอยได้นะฮะเราไปดูกันว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าอย่างแรกเลยนะฮะเราทำการวางเป็นรางรถไฟก่อนแล้วกันแล้วก็ต่อไปนะฮะเราทำการวางรถไฟประมาณสัก3 อันตรงนี้นะครับแล้วก็เราทำให้มันลอยได้นะฮะด้วยการที่เราจะต่อบล็อกไปแบบนี้ไปเลยทุกคนนี่ต่อบล็อกไปนี้นะครับแล้วก็ทำการวางแบบแล้วก็ทุบบล็อกนะฮะเป็นขั้นแบบนี้นะครับเรามาดูกันว่ารถไฟเนี่ยฮะถ้าไม่มีรางเนี่ยมันจะสามารถวิ่งบนนี้ได้หรือเปล่าทุกคนน่าสนใจมากเดี๋ยวเราจะลองดูกันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะฮะเราทำการวางตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการที่เราจะได้วางปุ่มเพื่อแบบเป็นการเปิดรถไฟให้รถไฟมันวิ่งอะไรเงี้ยทุกคนนะถ้าเราวางเงี้ยรถไฟมันจะไม่วิ่งใช่ไหมทุกคนเอาเฮ้ยรถไฟบ้าเลยเนี่ยอ๋อผมลืมไปนะฮะผมใช้ผิดรางทุกคนเมื่อกี้ผมไปใช้รางที่มันเป็นสีขาวเราต้องใช้รางที่มันเป็นสีเหลืองดิโอเคแล้ววางลงไปประมาณนี้นะครับแล้วก็เรามาดูว่ารถไฟเนี่ยจะสามารถวิ่งได้หรือเปล่าถ้าเราวางแบบนี้รถไฟมันวิ่งไม่ได้ชัวร์ทุกคนเห็นไหมมันจะติดอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ทำการวางรถไฟเนี่ยหลายๆอันดูทุกคนครับประมาณนี้เลยนี่เราทดลองกันแล้วก็เริ่มฮึบ เฮ้ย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 เป็นไงทุกคนว้าวรถไฟสามารถวิ่งบนอากาศได้แล้วก็ร่วงไปในที่สุดนะฮะเพราะเราวางทางแค่นี้นะฮะเป็นไงผมบอกแล้วว่ารถไฟเนี่ยสามารถวิ่งบนอากาศได้ฮะอันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะว่ามันสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับเราลองต่อแบบยาวดิ โอเคเอาใหม่ลองอีกสักรอบนึงนะฮะลองแบบเหมือนเดิมนะครับผมชึบชึบชึบวางหลายๆรางนะครับทุกคนวางไปตรงนี้ไปเลยนะฮะแล้วก็ทำการกดปุ่ม ประมาณนี้เป็นไงเป็นไงร่วงไปหนึ่งรางแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะมันก็จะสามารถไปได้ต่อทุกคนเป็นไงครับเราสามารถแล้วเรานั่งได้ป่าวะเฮ้ยนั่งได้ด้วย <laughs> โคตรเจ๋งอ่ะทุกคนโอ้เลยฮะแค่อันแรกก็เจ๋งแล้วนะครับโอ้โหทดลองนี้ถือว่าผ่านทุกคนคะแนนเต็ม10ทุกคนให้เท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์และแท็กเวลานะครับมาทุกคนครับการทดลองต่อไปนะฮะทุกคนรู้ไหมครับว่าตัวเราใน Minecraft เนี่ยทุกคนเราสามารถเข้าที่แคบได้ด้วยนะเว้ยทุกคนที่แคบที่แบบว่าแคบมากๆอ่ะแคบแบบว่าจนแบบไม่น่าเชื่อว่าเข้าได้โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะฮะเราต้องสร้างที่แคบก่อนครับที่แคบที่เราจะสร้างเนี่ยจะเป็นที่แคบที่แบบว่าแคบแบบมากๆเลยนะทุกคนนี่ของที่เรามีในมือนะครับประมาณนี้เลยนะฮะมันจะเป็นเกี่ยวกับประมาณนี้ทุกคนดูมันแคบมากๆเว้ยทุกคนคิดว่าแบบมันเข้าได้ไงใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเพิ่งนะฮะเราต้องสร้างให้มันไกลๆก่อนนะทุกคนสร้างแบบยาวๆไปเลยนะฮะเรามาดูว่ามันสามารถเข้าที่แคบได้จริงๆนะครับมาดูเลยที่แคบประมาณนี้โอเคเราลองสร้างก่อนตอนนี้ครับแล้วเราก็วางรั้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ยวางมายาวๆเลยนะฮะเพื่อจะรู้ว่า มันสามารถเข้าที่แคบแบบว่าไม่ใช่แค่ทางข้างหน้าไงสร้างได้แบบเข้าได้แบบทั้งหมดเลยประมาณนี้ทุกคนนะโอเคเราเริ่มวางบล็อก slab ต่อครับวางประมาณนี้เลยชึบเป็นไงเดี๋ยวนะ <laughs> ทุกคนอาจจะเห็นแบบเฮ้ยเมื่อกี้เข้าได้ไงใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่มาทุกคนมาเรามาถึงเวลาทดลองกันนะฮะอันนี้เรามีที่แคบทั้งหมด1ที่นะฮะทุกคนโอเคถ้าเราเข้าแบบนี้ทุกคนเราจะเข้าแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเรากด shift นะฮะหรือว่ากดนั่งหรือกดย่อนะครับแล้วเราลองเข้าไปดูโอ้โหเป็นไงทุกคนเข้าได้ไงอ่ะโคตรแคบอ่ะแคบแบบแคบมากนะเว้ยถ้าแบบมันเป็นเวอร์ชันสำหรับแบบล่าสุดนะทุกคนนะเวอร์ชันใหม่ๆนะครับทุกคนดูเข้าที่แคบได้เฉยนะฮะถึงเราจะตัวใหญ่นะแต่เราสามารถเข้าที่แคบแบบรูหนูอะทุกคนเหมือนเข้ารูหนูนะฮะแล้วก็ทุกคนอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมไม่รู้ว่ามันมีนานหรือยังแต่ผมเพิ่งเห็นนะคือว่าเช่นแบบว่าถ้ามันถือถ้าของในไหมครับลอยอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนเราใช้เบ็ดตกปลาเลยแล้วเกี่ยวเข้าไปประมาณนี้เราก็ตกของมานี่ตกของที่แบบมันไม่ใช่ปลาทุกคนเอาหายไปไหนวะอ๋อนี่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 แล้วกดไปครับกดตรงมานี่ชึบมานี่ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีนานหรือยังนะแต่ผมเพิ่งแบบลองเล่นแล้วมันได้พอดีเลยนะฮะน่าจะได้ทุกชิ้นนะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนได้ไหม ลองดูชึบ เฮ้ยได้ทุกคนเห็นไหมมันเป็นการเคลื่อนย้ายนะฮะถ้าเป็น bedrock อะทุกคนเราดูกันว่า bedrock สามารถทำได้หรือเปล่านะครับหินที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะเราลองดูกันใช้เบ็ดตกปลา มันก็ได้นะฮะ <laughs> ก็ได้น่าจะได้ทุกบล็อกอะผมให้เดานะฮะโอเคเราไปดูการทดลองต่อไปกันดีกว่าทุกคน let's go มาครับทุกคนต่อไปนะฮะเราจะมาทดลองทำรถไฟความเร็วสูงกันนั่นเองนะครับโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตทำสักครู่นะฮะมาทำรางรถไฟก่อนนะฮะรางรถไฟที่เราจะทำนะฮะจะมีทั้งความเร็วสูงกับความเร็วแบบก็มันก็สูงอะทุกคนเดี๋ยวทุกคนต้องลองทายว่าอันไหนจะไปถึงก่อนหรือว่าชัยชนะก่อนเองนะครับมาอันนี้เป็นรางรถไฟที่ผมธรรมดานะฮะก็คือว่าเราทำทางตรงใช่ไหมทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยเราทำให้มันขดเคี้ยวนะฮะที่ผมไปเจอใน TikTok ในบ่อยมากเลยไม่รู้ว่ามันจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคอย่างแรกนะครับเราทำเป็นวงกลมอย่างนี้ทุกคนใช่ไหมทำเป็นวงกลมเสร็จวางหนึ่งบล็อกตรงนี้วางรางรถไฟหนึ่งอันก็วางอย่างนี้ถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมแล้วเรามาดูว่ามันจะสามารถไปเร็วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนะขออนุญาตทำก่อนแล้วกันนะครับมันยุ่งยากมากผมวางจนเริ่มเซียนแล้วฮะเราทำการเป็นวางเป็นวงกลมใช่ไหมทุกคนแล้วก็วางหนึ่งอันตรงนี้แล้วก็ทุบประมาณนี้นะฮะเป็นไงเริ่มเซียนบอกเลยว่าเริ่มเซียนนะฮะแล้วก็ประมาณนี้โอเคตอนนี้เหมือนจะเสร็จแล้วนะฮะโอเคเราทำประมาณนี้เสร็จทุกคนประมาณนี้นะฮะอันนี้คือรางรถไฟเทพของเรานะฮะกับรางรถไฟที่เราจะทำให้มันเป็นแบบธรรมดาไปเลยแล้วกันโอเควางไปเลยครับวางตรงไปเลยฮะวางยาวไปเลยวางยาวนะครับโอเคตอนนี้สิ้นสุดพร้อมกันเลยนะฮะแถมให้1บล็อกแล้วกันนะแถมมาแถมให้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 แล้วก็วาง redstone ไปครับวาง redstone ไปครับผมให้มันเป็นแบบความเร็วสูงนะฮะโอเคทุกคนมาลองทายกันว่ารางรถไฟเดี๋ยวผมแปะป้ายก่อนนะฮะอันนี้รางรถไฟผมให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับว่ารางรถไฟ1กับรางรถไฟ2เนี่ยทุกคนคิดว่ารางรถไฟไหนจะเป็นผู้ชนะนะฮะใครจะเป็นคนถึงเร็วสุดอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับแท็กเวลาด้วยนะทุกคนโอเคให้คอมเมนต์เลยนะฮะโอเคพร้อมไหมทุกคนถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไป ปุ๊บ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  โอ้โหเอ้าทำไมอันนี้ไม่เห็นเร็วเลยผมเห็นใน TikTok มันเร็วมากเลยเนี่ยหรือผมทำผิดทุกคนนะผมคิดว่าอาจจะเวอร์ชันนี้อาจจะแก้แล้วหรือเปล่าหรือไม่ก็ผมทำอะไรผิดสักอย่างนะฮะแต่ผมดูเขาตามแบบเลยนะทุกคนผมเห็นใน TikTok นะฮะมันแบบมันไปเร็วมากเลยทุกคนถามว่ามันเร็วไหมมันก็เร็วนะทุกคนแต่มันเร็วแบบช่วงแรกๆอ่ะแล้วมันก็แบบ เนี่ยเห็นไหมมันก็แบบเริ่มหยุดชะลอทุกคนนะทุกคนอาจจะเคยเห็นนะครับผมก็เคยเห็นมาประมาณนี้ทุกคนโอเคอาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ไม่เป็นไรนะฮะโอเคเราไปดูการทดลองต่อไปดีกว่าทุกคน let's go สรุปง่ายๆเมื่อกี้ถ้าในฉบับของผมนะฮะรางรถไฟ2ชนะนะครับแต่รางรถไฟ1เนี่ยออกตัวเร็วมากนะฮะก็คอมเมนต์แล้วกันว่าอันไหนชนะแล้วกันนะฮะผมไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนครับทุกคนการทดลองต่อไปนะฮะทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าโทเทมเนี่ยฮะถือได้ไม่เกิน1อันเท่านั้นใช่ไหมทุกคนสมมุติถ้าเราแบบเราสามารถไม่สามารถถือ2อันได้ใช่ไหมทุกคนแต่ผมสามารถทำให้มันถือได้127อันนะฮะทุกคนทุกคนอาจจะงงมันคืออะไรโอเคเดี๋ยวเราทำให้ดูนะฮะถ้าเรามี command 1อันนะครับแล้วก็ปุ่มนะฮะแล้วก็ใช้คำสั่งนี้ไปเลยทุกคนคำสั่งที่ผมไปเจอมานะทุกคนใส่ไปเลยครับนี่มันเป็นคำสั่ง command ที่ค่อนข้างจะยาวนะฮะมันเป็นเกี่ยวกับ armor stand นะฮะแล้วเราก็ทำการกด done ไปปั๊บใส่ command นี้แล้วทำการกดปุ่มไปปุ๊บทุกคนเห็นไหมมาถืออะไรมาถือโทเทมใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็เอาโทเทมเนี่ยออกจาก armor stand ไปเลยนะฮะนี่ทุกคนผมมีโทเทม127อันทุกคนดูเห็นไหมฮะในมือโอเคเรามาดูว่ามันสามารถใช้ได้127อันจริงหรือเปล่านะครับตกจากที่สูงเลยตกเลยมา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 เด้อมาเด้อเป็นไงทุกคนเป็นไงจาก120อัน127อันเหลือ126อันแล้วนะฮะแต่แสดงว่ามันสามารถใช้ได้จริงนะฮะโอเคเรามาลองดูกันอีกรอบนะครับว่าสามารถเหลือ125หรือเปล่านะครับมาดูกันมาเด้อมาเด้อแซ่บๆเป็นไงเหลือ125อันแล้วฮะสามารถใช้ได้จริงนะฮะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับโทเทมนะฮะสามารถใช้อย่างอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกหรืออะไรเดี๋ยวผมทำให้ดูมาทุกคนอันต่อไปนะฮะผมจะลองเสกเป็นหมวกเพชร127อันทุกคนมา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 ดูทุกคนผมมีหมวกเพชร127อันนะฮะแต่มันสามารถไม่ใส่ไม่ได้นะใส่ได้แค่เป็นกองๆทุกคนใส่ใหม่ใส่ใหม่นี่ทุกคนผมมีหมวกเพชรเอาอันเก่าออกโอเคตอนนี้ผมมีหมวกเพชร127อันนะฮะแต่มันสามารถใส่เนี่ยมันใส่ได้แบบไม่เกินอ่ะมันใส่ได้แค่1อันนะฮะเห็นไหมทุกคนมันน่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับ bug นะครับไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าบอกเลยว่าโคตรเจ๋งโอเคเดี๋ยวผมลองเสกอย่างอื่นนะฮะเช่น diamond อ่ะรองเท้าทุกคนครับลองเสกรองเท้าดูแล้วก็ใส่รองเท้าไปนะฮะบูทปั๊บนี่ทุกคนผมได้รองเท้ามาแล้วนะฮะ127อันนะครับผมเราใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับแค่เราใส่ชื่อตามที่เราต้องการนะโอเคบอกเลยว่า command นี้โคตรเจ๋งมาทุกคนครับต่อไปนะฮะเราทำเป็นน้ำพุนะครับทุกคนผมจะสร้างน้ำพุที่มันเป็นแบบน้ำพุมหัศจรรย์ทุกคนที่แบบไม่ใช่แค่ของตกแต่งนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะฮะเราต้องเตรียม piston นะฮะแล้วก็วาง slime ไปเดี๋ยว piston นะให้มันขึ้นมาแบบนี้วาง slime ปั๊บประมาณนี้นะฮะแล้วต่อไปนะครับให้เราวาง obsidian นะฮะล้อมรอบไปเลยล้อมรอบแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเราวาง redstone comparator นะครับตรงนี้นะฮะมันแบบชิดตรงนี้เลยนะครับไม่ชิดแบบชิด piston ตรงนี้ไปเลยนะฮะเผื่อใครอยากทำตามไงจะสอนไปในตัวอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเราก็วางเขาเรียกว่าอะไรนะครับทุกคน hopper นะฮะวาง hopper ให้มันเชื่อมกันนะทุกคนให้มันเชื่อมแบบว่าให้ท่อเนี่ยมันเชื่อมกันตรงนี้นะครับทุกคนเห็นปะนี่ให้ท่อมันเชื่อมกันแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็วางบล็อกอะไรก็ได้ใส่ไปในบล็อกนึงนะครับบล็อกดินก็ได้อ่ะใส่ไปประมาณนี้ ปั๊บมันก็จะเด้งขึ้นเด้งลงประมาณแบบนี้นะฮะโอเคผมขออนุญาตลดเสียงนะครับพอเราได้แบบนี้นะฮะเราก็ทำการกบไปเลยแล้วกันนะฮะกบแบบให้มันสวยๆไปเลยนะทุกคนกบไปเลยครับกบไปเลยที่อบไม่ใช่นะคนละกบแล้วก็ต่อไปนะครับเราทำการวางบันไดนะฮะแบบว่าเพื่อความสวยงามนะทุกคนแบบน้ำพุมันต้องมีความสวยงามไงใช่ไหมวางแบบความสวยงามไปเลยนะฮะให้มันดูสวยงามขึ้นแล้วก็ทำการวาง water นะฮะที่แปลว่าน้ำทุกคนใส่น้ำลงไปใส่น้ำลงไปตรงนี้เลยนะฮะนี่ครับทุกคนแค่นี้มันก็เหมือนน้ำพุเลยทุกคนแต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะครับต่อไปนะฮะให้เราทำการเตรียมธนูนะครับกับ Night Vision ที่เป็นลูกธนูอย่างนี้นะฮะเตรียมมาเลยแล้วก็ทำการยิงไปยิงไปเลยครับประมาณนี้นะฮะ ยิงให้โดนนะทุกคนยิงไม่โดนก็จะเบลอๆแบบเมื่อกี้นะฮะเราต้องทำการยิงไปตรงบล็อก slime เลยทุกคนยิงไปประมาณนี้นี่ทุกคนนี่ยิงไปเรื่อยๆเลยนะฮะมันก็ทำการจะเป็นเอฟเฟกต์รูปน้ำขึ้นมานะฮะมันก็คือน้ำพุที่ลอยฟ้าโดยเราทำด้วยมือเราเองนะทุกคนประมาณนี้ทุกคนเป็นไงเจ๊โคตรสวยนะฮะถ้าไม่ติดว่ามีเสียงธนูนะทุกคนมันเป็นน้ำพุที่แบบ มัน <laughs> ก็สวยไปอีกแบบนะทุกคนเห็นปะประมาณนี้นะฮะเราทำการยิงลงไปนะครับยิงไปเลยยิงไปเลย
ยิงไปเลยยิงมันแบบเยอะไปเลยเราดูว่ามันจะน่ารำคาญหรือว่าสวยงามแน่นะทุกคนโอเคเรายิงไปนะยิงไปเรื่อยๆยิงไป
นี่ทุกคนเห็นไหมโอ้โห มันคือน้ำพุที่แบบโคตรเจ๋งเลยนะฮะทุกคนเต็ม10ให้เท่าไหร่ฮะกับสิ่งมหัศจรรย์นี้ทุกคนอย่าลืมแท็กเวลาด้วยแล้วกันนะครับบอกเลยว่ามันก็สวยนะทุกคน มันสวยไปอีกแบบนะทุกคนมันก็เจ๋งดีนะฮะแบบนี้โอเคทุกคนครับการทดลองต่อไปนะครับทุกคนต่อไปเราจะทำการให้ skeleton นะฮะทุกคนใส่หัวคนได้นะทุกคนลองดูว่าทำได้หรือเปล่านะครับโอเคอย่างแรกนะครับเราต้องทำการเตรียม dispenser นะฮะให้มันรูปร่างประมาณนี้นี่วางไปให้มันขึ้นมาประมาณนี้นะครับแล้วก็วางบล็อก slab ไปประมาณนี้ชึบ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 ประมาณนี้นะฮะแล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อกนะครับเพื่อที่เราจะไม่ให้ skeleton เนี่ยมันออกมาจากตรงที่เราจะทำนั่นเองโอเคเราวาง skeleton ไปเฮ้ยวางไม่ได้เฮ้ยเอาผมปิดไอ้ monster ไว้แน่เลยโอเคเดี๋ยวเราค่อยทำแล้วกันโอเคครับผมต่อไปนะครับเราวาง redstone นะทุกคนเห็นปะตัวนี้มันเป็นไออะไรมันคือว่าอะไรนะdispenser นะครับเราทำการวาง redstone ประมาณนี้แล้วก็วางขึ้นมาหน่อยๆปั๊บแล้วก็วางแท่นเหยียบไปตรงนี้นะผมนะให้มันแบบสามารถกดได้อะไรประมาณนี้ทุกคนแล้วก็วาง skeleton ใหม่ครับทุกคนโอเคเราได้ประมาณนี้นะครับต่อไปเราใส่หัวตัวอะไรก็ได้นะฮะใส่ลงไปในเครื่องนะครับเป็นหัวสตีฟก่อนปั๊บใส่เสร็จแล้วเราลองเหยียบดู <laughs> หน้าอย่างเบือเลยทุกคนเบลอป่ะเนี่ยฮะแกเบลอเปล่าแซ่บๆเปล่าแซ่บๆป่ะ <laughs> ทุกคนหน้ามันเบลอมากเลยนะตอนนี้ skeleton มันสามารถใส่หัวสตีฟแล้วก็รู้สึกว่ามันจะไม่โดนแสงแดดด้วยทุกคนนะฮะตอนนี้สตีฟเราได้ทำการเดินไปแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวผมลองใส่หัวตัวอื่นบ้างได้ไหมทุกคนโอเคเราลองมาใส่หัวตัวอื่นกันดีกว่านะครับเอาเป็น skeleton เหมือนเดิมแต่ใส่หัวซอมบี้ไงทุกคนใส่หัวซอมบี้เข้าไปแล้วก็ลองเหยียบดู เรียบร้อยนะฮะมันกลายเป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลองให้มันใส่ชุดเป็นชุดเพชรแล้วกันทุกคนมันจะหน้าเหมือนคนหรือเปล่าผมอยากรู้จริงๆเลยทุกคนโอเคเราทำการใส่ชุดเพชรลงไปนะฮะได้ไหม ได้ปะเอ้ยได้ด้วยทุกคนดูเอ้ยได้ทุกคน เย้ตอนนี้มันกลายเป็น zombie man ไปแล้วทุกคนโอเคไปเดินเล่นเลยหนุ่มนะฮะตอนนี้มันก็กลายเป็น skeleton zombie man นะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไซโคนกันด้วยแล้วกันนะครับก็คราวหน้าเนี่ยมีอะไรสนุกสนุกหรือว่ามีคลิป TikTok อะไรที่อยากให้ผมทำหรือว่าคลิปอื่นให้ผมทำก็สามารถแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าทำ EP หน้าก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์เยอะนะชอบไม่ใช่ดิต้องพิมพ์คอมเมนต์เยอะเพราะว่าผมชอบอ่านคอมเมนต์อะไรประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม เอาทำไมกลายเป็นสตีฟไปเนี่ยโอเคบ๊ายบายครับ
จงทำตัวเหมือนตัวเองโสดบ้าง อย่าทำตัวเหมือนรักกันตลอดมา คุณคือดวงจันทร์ ฉันสิคนบ้า และหลง